สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับลุงดำก็มาอยู่กลางน้ำครับนี่ นะครับเอาพวกไอ้ นี่ไอ้ใบมะพร้าวนะครับใบมะพร้าวกับใบ มะพร้าวหลายๆอันไม่ว่าจะเป็นใบตายใบเป็นนะครับ พอลุงดำมาแล้วตอนนั้นก็ เอาใบมะพร้าวมาวางสัก10 กว่า ใบ นะครับแล้วก็มา ใส่ไว้ทางล็อกน้ำฝั่งนู้นนะครับลุงดำใส่ไว้ นะครับใส่ไว้ฝั่งนู้น ลุงดำจะให้เห็น เพื่อให้หอยเกาะนะครับ หอยขมนะครับหอยขมเกาะ นะครับ นี่หอยขมก็เยอะ หอยขมเขาบอกว่าเอาลำโรยแล้วก็หัวหารโรย นี่ นะครับได้เห็นใบเห็นไหม ลุงดำก็จะเห็นนี่ไอ้พวก ใบมะพร้าวที่ลอยน้ำเห็นไหมนะครับ นะครับลุงดำก็ให้เห็นใบมะพร้าวนะ ใบมะพร้าวที่วางอยู่ในลอยกลางน้ำนั่นแหละครับ เอามาให้หอยขมเกาะนะครับตอนนี้ลุงดำก็จะพาไปหา ตอนนี้ก็ ไปหาหอยขมนะ ตอนนี้ลุงดำก็ได้หอยหน่อยหนึ่ง ลองงมวันนั้นแล้วก็ได้ประมาณสัก7-8 ตัวก็ปล่อยลงวันนี้ก็นี่ครับนี่ นะครับนี่ นะครับนี่ ตอนนี้ลุงดำก็จะพาไปหาหอยขม น้ำตรงนี้ใสดีนะครับคลองจระเข้ใสดี นะครับลุงดำก็งมได้แค่นี้ก่อน นะครับตัวใหญ่เหมือนกัน นะครับ หอยขมก็หอย ได้หอยกาบด้วยครับหอย อันนี้มันหอยกาบ ชนิดหนึ่งครับ แถวนี้เขาเรียกว่าหอย เขาเรียก หอยขวานขวานครับ ได้หอยขวานครับตรงนี้ นะครับทีนี้เราก็ไปหา ตามไอ้ชายตลิ่งนะครับ ไม่ว่าจะงมหอยขมหรือว่าจะงมหอย ต่างๆนะครับตอนนี้ลุงดำก็จะพาไป มือเรางมข้างๆเราก็ใช้เท้านะ เราก็ต้องใส่ถุงเท้าด้วยนะถุงเท้าที่เป็นถุงเท้าผ้านะครับใส่ก่อน แล้วเรา ลุงดำก็จะเอามือซ้ายงม มือซ้ายงมนี่งมได้แล้วครับนี่ ได้แล้ว นี่เห็นไหม นะครับแต่ อันนี้มันน้ำดีน้ำใสสะอาดนะครับ งมหอยจะได้เยอะดีครับนี่ นะครับนี่ งมเล่นๆก็ลองดู การหอยตอนแรกลุงดำก็ไม่ได้ตั้งใจงมหอย นี่ได้แล้วครับนี่นี่ครับนี่ นะครับอยู่ในน้ำนี่ เยอะครับนี่ ครับนี่ ในน้ำนี่ ไม่ว่าจะเป็นหอยขวานนะครับมันไม่ใช่หอยกาบนะครับ นี่หอยขวานตระกูลเดียวกับหอยกาบนะครับตัวนี้ งมมือเดียวครับตอนนี้ลุงดำก็งมมือเดียวมือหนึ่งถือโทรศัพท์ นะครับนี่ได้ตัวหนึ่งเล็กๆนะครับนี่เล็กๆได้จากนี่ได้เล็กๆได้ใส่ไปแล้วครับ นี่ครับลุ่มแม่น้ำจระเข้ครับ นะครับ นี่ก็เขตหมู่ที่อะไรฝั่งคลองครับฝั่งคลองเขาเรียกว่า ไอ้คลองสูบน้ำประปานะครับคลองสูบน้ำเครื่องสูบน้ำครับเนี่ย แล้วลุงดำก็ มาดูฝั่งนี้ นะครับทั้งติมตีนตะหลิ่งนี่ก็จะมี หอยเยอะนะครับ ติมตะหลิ่งก็มีหอยเยอะ แต่เราสังเกตนะผักตบชวาที่เราสังเกตจะให้ลุงดำจะให้สังเกตนะ ผักตบชวาอยู่นี่หอยเยอะไม่เยอะนะ ลุงดำก็เจอลูกหอยแล้วครับนี่ นะครับลุงดำไม่ได้ขยายนะนี่เห็นไหมครับนี่ นะครับลูกหอยนี่ลุงดำจะให้ดูนี่ นำชี้ดูแล้วครับนี่เห็นไหมสีดำๆนี่ครับนี่ นี่อยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้ เห็นไหมนี่ นี่เห็นไหมนี่ ลูกหอยขมครับนี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ นะครับลูกหอยขมนี่ เราไปเราก็สังเกตด้วยว่าตรงไหนมีหอยขมเยอะมันจะมีลูกหอยอยู่นะครับ ลูกหอยเยอะขึ้นตามผักตบชวา ตอนนี้เขาลุงดำเดาดูนะ ว่าหอยตัวเล็กๆมันน่าจะ ดำน้ำไม่นานนะเพราะมันก็ต้องขึ้นมาหายใจ หรือหายใจทางไหนก็ลุงดำก็ไม่ค่อยรู้นะ ครับน่าจะอดหายใจนานหรือขึ้นมาหายใจเหมือนปลาบ้าง นะครับตอนนี้ลุงดำว่า ไปครับนี่ นะครับ ตรงนี้ก็มี ไปครับ นี่ ก็ได้มาแล้วก็ลองดู หอยนะครับนี่ งมไป อ่ะนี่ได้ตัวหนึ่งแล้วครับนี่ นะครับ หอยอยู่ฝั่งนี้ครับนี่ ลองไปเรื่อยๆตามคลองน้ำไปนู้นครับนี่ หอยอยู่ หอยขมครับหอยขมหอยขวาน นะครับ งมไป เอาเท้าเราคนด้วยครับ นี่เจอแล้วครับเจอแล้ว นี่ลุงดำงมมือเดียวอ่ะ นี่ ได้แล้วมือซ้ายได้แล้ว มือขวานี่ก็ถือโทรศัพท์ครับนี่ โอ้ นี่ได้แล้วครับนี่ นะครับนี่ โอ้ ตัวนี้มันตายครับ ตายดินตาย ให้ตายครับตัวนี้ตาย มันจะมีเปลือกมันจะอยู่นี่ ดำให้ดูนะ ถ้ามันตายก็จะเข้าไปมันจะมีดินเต็มเนี่ย เต็มเปลือกมันนะครับ มันตาย นี่ครับดินจะออกนี่ นะครับนี่ นี่ ดินจะเต็มนะครับหอยกาย นี่ แกะดูแล้วดิน แกะมือเดียวก็นานหน่อยนะครับ ถ่ายแล้วไปก็สังเกตหอยว่าถ้าหอยขมเยอะๆนะหอยขมเยอะๆนะ ขมเยอะ มันก็จะมีพวก หอยขม หอยพวกนี้เยอะ แต่การงมมือเดียวก็ลำบากนะครับ นี่ ได้หอยขมอีกตัวหนึ่งครับ นะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือเท้าเราก็ช่วยด้วยนะครับ นะคุณลุงแม่น้ำเขาก็ตกปลากันฝั่งนู้น เขาไม่ยุ่งกับเขา เราก็หาฝั่งนี้ นะครับ ทีนี้หอยขมเราก็ งมไปเรื่อยนะครับนี่ นะครับอันนี้ไปเรื่อยงมไปด้วย นี่ก็ได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับนี่ หอยขมครับตัวนี้ก็ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ นะครับน้ำมันเพิ่งยุบนะครับผม โอ้นี่ ก้อนกรวด ไม่ใช่ครับ ฝั่งนี้หอยขมเยอะฝั่งนี้ น้ำก็เริ่มจะลึกลงครับตอนนี้อันตรายมาก นะครับตอนนี้ เราใช้โทรศัพท์ทำนะครับตอนนี้ ก็อยู่ เอานี่ได้อีกตัวหนึ่งครับ โอ้โหนี่ได้ตัวหนึ่งครับ ใส่ก่อน นี่จะเต็มแล้วครับนี่ โอ้โหจะเต็มแล้วครับผม ยิ่งน้ำลึกอุ้ยลึกแค่คอลุงดำแล้วเนี่ย ลุงดำเห็นคอแล้ว น้ำลึกมากครับ น้ำลึกประมาณแค่คอขึ้นไปข้างคอผม นี่ หอย นี่หอย โอ้หอยขวานครับหอยขวานครับลุงดำได้แล้วหอยขวานตีนเหยียบอยู่ครับ นะครับนี่ หอยขวาน มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ เอ้ย อันนี้ ได้ขึ้นมาแล้วครับนี่ หอยฝานครับหอยฝานขึ้นมา มองดูจะเป็นเหมือนหอยกาบครับนี่ นะแต่มันจะอ้วนตรงกลางป่องตรงกลางนะครับหอยฝานนี่ครับนี่ ป่องตรงกลาง นะครับนี่ ตรงนี้หอยฝานเยอะเลย น้ำก็ลึกครับนี่ ความลึกแล้วครับ นี่กระป๋องลอยตรงนี้ เอาแล้วครับนี่ ตีนเหยียบอยู่ครับ ถ้าเราเหยียบหอยขวานนะมันจะตั้งๆนะครับถ้าหอยนอนๆก็แปลว่ามันตายแล้วครับ มันจะสักๆไว้แบบเหมือนเราสักมีดไว้นะครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับตัวนี้ตัวใหญ่หน่อย นี่ครับนี่ได้แล้วครับนี่ ได้แล้วครับตัวใหญ่มากเลยครับ นี่หอยฝานนะครับ หอยฝานมันจะแตกต่างหอยกาบคือมันมีตรงนี้ตะงอยตรงนี้ที่ลุงดำชี้ดูตรงนี้นะนิ้วโป้งลุงดำเนี่ย ชี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มันก็จะปล่อยๆตรงนี้ นะครับนี่ มันจะเป็นแบน แถวนี้เขาเรียกหอยขวานขวานฝันขวานถักไม้ถักฟืนนะครับเนี่ยขวาน นี่ครับหอยขวานครับ อ๋อนี่ครับ นี่ แตกต่างหอยกาบนะครับตอนนี้ได้ตัวใหญ่มากครับแต่อยู่น้ำลึกหน่อย นะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายมือเดียว โอ้โหเต็มแล้ว เต็มแล้วครับนี่เต็ม เดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวล่องไปกลับไปทางในบ่อนที่ลุงดำดัก ไอ้ รอบสองงารอบใหญ่สองงานี่ นะครับลองดู หอยฝานครับใครอยากจะมางมหอยแถวนี้ นะครับเดี๋ยวลุงดำพามางมครับนี่ น้ำใสรู้สึกว่าใสมากนะครับใสๆมากๆเลยครับ นะครับใครอยากมาก็เบอร์โทรลุงดำแหละมา ถ้าอยู่ใกล้ๆอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเรา ลุงดำก็ใช้โทรศัพท์ทำแล้วก็กลัวจะจมน้ำด้วยลึกมากไม่ไหว ถ้างมสองมือก็จะได้ดีกว่านี้ นะครับนี่ ครับ เดี๋ยวลุงดำก็ใช้เท้า คนกับพื้นที่เป็นกี่โคลนนะ เดี๋ยวมันก็ติดมาแล้วครับนี่ ติดมาแล้วครับนี่ ได้แล้วครับนี่ ได้แล้ว นะครับนี่ เดี๋ยวมันจะจมแล้ว นะครับ เอาตีนคนหาครับเท้าคนหามันจะอยู่แค่มันจะตั้งอยู่ครับหอยขมก็จะลึกหน่อยนะครับ ตอนนี้ลุงดำก็ ลึกมากไปก็ไม่ไหวนะครับ <laughs> ก็มันจะจมเอา โทรศัพท์ก็จะพัง นะครับตอนนี้ลุงดำก็มาแล้ว ลองดูนะ ลุงดำก็เอาผักตบชวาจากตรงนี้นะ ผักตบชวาจากตรงนี้นะครับ ผักตบชวาตรงนี้ก็เอาไป เอาผักตบชวาตรงนี้ก็ไปนะครับ ไปทำนะครับ ไปทำเขาเรียกว่าทำไอ้บ่อนเขาเรียกว่าที่ปลาอยู่นะครับนี่ นะครับนี่เอาไม้ปักไม่ให้ผักตบชวาลอยไป ช่วงหน้าน้ำไหลนะมันจะไหลไปหมดนะครับ ไหลไปอันไหนบางทีก็อยู่ มาทำซุ้มให้ปลาอยู่ นะครับนี่ นะครับ แค่นี้นะครับ จากลุงดำครับ พามาหาหอยขมครับ ข้างๆนี่ลอกดักปลานี่ครับนี่ นะครับ ลองไปเอาประตบชวามาทำซุ้มให้ปลาอยู่ นะครับนี่ แค่นี้ครับ จากลุงดำครับ สวัสดีครับ